โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดออกลูก
แยก section ด้วยอ่ะเลิศอ่ะคริสตัล
วันนั้นเธอต้องมาก่อน แบบนี้ ถ้าแบบนี้คือก็ต้องไม่หัวรุนทั้งสองฝ่ายใช่ไหม หรือเขายอมเหรอ โอเคงั้นก็หัวโล้นไปเลยเขาอะ3 วัน
ฮัลโหลพี่นี้มายังเหรอ
นอกคุณดูอยู่ ตีเดี๋ยวเจอกู
พี่มาค่ะพี่ยอมใช่ไหม
แล้ว
มา
โอเค
โอเคมายายคุยเลยมา
โอเคค่ะคุณยาย
โอเคเป็นยังไงบ้างไปเล่นกันมา
อุ้ยมันครับมัน
สนุกค่ะ
สนุกใช่ไหม
ล้นครับล้น
โอ้โหฝั่งไหนล้น
ฝั่งโน้น
เดี๋ยวฟังผมอีกล้นครับ
ว้า โอเคลูกมีแบบมีลดให้เขาหน่อยไหม3 วันเต็มหรือจะลดให้เขาสัก2 วันไหมหรือยังไง
หนูลดให้เหลือ3 วันแล้วกันค่ะ
อ้าวมันลดยังไงเท่าเดิมลูก
พี่บาบอกว่า5 วันเลยครับพี่บารับจบคนเดียว
โอเค
ไอพี่บาเขาบอกว่าพี่บาเขาจะหัวหลงคนเดียวครับ แต่บวก
ถ้าบาก้าคนเดียว5 วันเลยครับ
ก็เล่นทั้ง15ก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดค่ะคุณยาย
พี่บาบอกว่าพี่บาคูณหมดเลยครับพี่
ไม่ได้ลูก เงื่อนไขนะลูกนะ
3 คูณ 15ก็ล้นจนปีหน้าบอกเลย
โอเคลูกก็เป็นนะแล้วก็มีอะไรอยากคุยกันไหมมีอะไรอยากจะขอโทษขอโพยหรือว่าอยากจะฝากถึงหรืออยากจะอะไรกันไหมลูกสองฝ่าย
โอ้ฝั่งผม ไม่รู้ว่าผม
มีพี่บา
ผมอยู่ผมตายอ่ะต้องถามคนอื่นอ่ะผมตายบ่อยมากผมตายแล้วผมไม่ได้อยู่ในไฟเลย
ได้ไหมฝากถึงคนที่หลอกผมเมื่อวาน
ถ้าสมมุติว่าพวกผมพูดจาอะไรไม่ดีไปก็ฝากขอโทษด้วยครับผม
ไม่รู้เรื่องวงไฟครับผมตาย
ขอโทษนะครับ ถ้าใช้เสียงดังหรือว่าวาจาไม่น่ารักก็ขอโทษด้วยนะครับขอโทษนะครับ
โอเคค่ะ
พี่ครับ
มีไหมลูก
ฝากถึงคนที่รุ่นใหญ่วัดเชิงหน่อยนะครับอย่าหลอกผมอีกนะพี่ผมเจ็บใจ
ใครอ่ะ
เมื่อวานผมโดนหลอกครับเขาบอกมารุ่นใหญ่วัดเชิง ผมลงไปที่ไหนได้เต็มเลย
ยอม
จินเหรอจีนยอมปะ
โอเคลูกไม่เป็นไร ถือว่าเป็นเหลี่ยมมึงเสียเหลี่ยมเขานี่
สัตว์
จะมีใครได้
เอาต่อเลยเกลลูก
เนี่ยค่ะก็ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะแล้วก็ขอโทษด้วยค่ะ
ที่เราลื้อเขาหมดเลยไงตรงแลนชมพู
ถ้าแบบว่า
สี่คน
ทำอะไรผิดพลาดไปหรือไม่ดีไปก็ขอโทษด้วยค่ะ
แต่ถ้าไม่เจออีเหี้ย
ครับ
โอเคลูก
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็ถือว่าจบแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้นะสองฝ่ายจะติด cooldown นะลูกนะก็คือห้ามเล่าห้ามสะกิดกันใช่มี cooldown ทั้งคู่เลย
ไม่มีครูเดือนบ้าง
แล้วมันจะ
เอากับกูสักเดือนไหมล่ะ
ถ้าสมมติคนอื่นมาหาเรื่องอย่างนี้อ่ะ
หมายถึงคนอื่นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะที่ไม่ใช่
ถ้าคนอื่นไม่เกี่ยวคนอื่นไม่เกี่ยว อันนี้เราจะเป็น cooldown ของกันและกันเฉยๆใช่ลูกใช่
โอเคค่ะ
โอเคลูก ไม่มีการแจ้งการลงโทษอะไรเนาะทุกอย่างไม่มีเนาะโอเคมีอยากจะตำหนิหน่วยงานอะไรไหมลูกไม่มีใช่ไหม
เรื่องหน่วยงานมีไหมเพื่อน มีหน่วยงานเรื่องไหนไหม
ไม่น่ามีแต่แค่จะถามว่าหมอ
หมอเข้าไม่ถึง
อยากสงสัยแค่หมออุ้มได้ทีละคนครับ
ใช่ใช่ตอนนี้หมออุ้มได้ทีละคนลูก
จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ หรือว่ายังไม่
ได้เดี๋ยวมันจะเป็นไปตามแผนลูกได้ยังไงยายตรงนี้ยายเก็บ feedback ไว้ให้ก่อน
ได้ครับขอบคุณครับ
ได้ลูก
มาพูดแล้วก็จะได้เก็บ feedback ไปบอก
เราไปเล่นลูกต่อไม่เป็นไร
ไม่มีครับสงสัยแค่เรื่องหมอ
มีเรื่องตำรวจเพิ่มเติมไหมไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
โอเคลูกอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวทุกคนไปกดออกกลุ่ม เอาทีละทีมไปเลย
โอเคค่ะ
ก็ชนะหรอ แล้วเรื่องโกนหัวนี่ เอายังไงเกลให้พาเขาไปโกนไหม เอาอย่างนี้ เดี๋ยวยาย
เราเล่นลูกต่อเจ๊ไปเจ๊
ยายจะเกลไปเป็นตัวแทนคนเดียวได้ไหมไปดูเขาโกนหัว
ยายปิดห้องก่อนครับ
นี่ไงเดี๋ยวยายพาเขาไป
ยายปิดห้องก่อนครับ มันมีแต่ย้อนกลับ
อะไรนะลูกสักครู่
มันมีแต่ย้อนกลับครับ
แป๊บนึงยายทำให้
ยายแล้วหนูจะรู้ไหมว่า15คนนี้จริงๆ
นี่ไงเดี๋ยวยายพาเขาขึ้นรถบัสแล้วยายเอาไอ้เกลไปคนเดียว
ได้
ให้เขาต่อแถวร้านเสื้อผ้าให้เขาโกนทีละคน
แล้วเขาจะไม่ไปเปลี่ยนเหรอคะ
ได้
ยายหนูต้องจำหน้าเขาถ้าสมมติหนูมองหน้าถ้าหนูเห็นหน้าเขาไปหน้าเขาเหมือนเดิม
หนูจะจำได้ไหมเนี่ย
โอ้นั่นแหละหนูต้องจำ
ผมแล้วเหมือนวิญญาณจะออกจากร่าง
พี่มาก้าหัวโล้น3 วันนะคะ
ได้
เปลี่ยนด้วย
ไปพาพี่ไปตัดผมเลยไป
ไม่เดี๋ยวนี่ทั้งหมดเดี๋ยวไอ้สีดาไอ้โกโบหนึ่งไอ้โกโบเหลือสอง
เกลต้องบอกพี่เจน
มาออกแอบเร็วปะ
เกลต้องบอกพี่เจนมาออกทีหลังแล้วนะเกลวันนี้เขาไม่อยู่อ่ะต้องให้เขามาออกด้วยนะ
โอเคค่ะโอเค
เกล
ใครไม่มีรถไหมพี่กำลัง
คือเราสภาพนี้แล้วเราจะต้องโลนอีกไหม
ใช่งั้นต้องโล้นแบบไม่มีผมสักเส้นหนึ่งบนหัว
มันตอนแรกเหมือนจะ
คุณไปอยู่ฝั่งตรงข้ามทำไมคุณ
ไม่
อยากกระทืบเรามากเลยใช่ไหม
ไม่ใช่จะฟังปะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือมันเป็นอย่างนี้
ที่แล้วพี่ชี
คืออยู่ๆก็โดนชวนมาแบบไม่รู้จักใครสักคนเลยเพิ่งรู้ชื่อเมื่อวานตอนเริ่มเล่นนั่นแหละ
ดีแล้วนะน่ะ
รับส่งฟรีกู
โอ้ คือแกควรรู้นะเว้ยว่ากระทืบใครแต่แกกระทืบเราอ่ะ
ไม่รู้เรามารู้ทีหลังเว้ยเราเสียใจ
ทำกันแบบนี้
คือเราเสียใจแต่มันเกิดขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนออกกลุ่มไอ้ออกไอ้นี่หมดยังลูก
เหลือแค่พี่เจนค่ะพี่เจน
โอเคเดี๋ยวให้น้องเจน
มาจ๊ะ
อาชีกำลัง
มา
อะไรนะพี่
กูล่ะให้กูขับมาเกือบถึงแล้วเนี่ย ไม่เย็น
คนเสนอ
เราไม่ได้
หัวเนี่ยให้รู้นะ
มิเกลมิเกลน่ะมิเกลคนนี้เสนอ
เราไม่
แป้ง
เจอตัวคนเสนอ
ไป
คนนี้เสนอ
ไปเบิ้ลข้าวไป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 กินข้าวกินข้าว
มาน้องมิเดลมา
พี่ไปบวช
ใครขับให้ยายขึ้นก่อนเลย
เราไปบวช
ให้ยายขึ้นก่อนสิเขาใครขับเรา
หนูขับ
ไอ้โอ้ยแป้งเลย
ลงมาก่อนลงมาก่อน
ย้ายขึ้นเอ้า ก็บอกว่าให้กูขึ้นมาขับก่อนมีหูหรือเปล่าวะ ก็บอกอยู่
ไป
ใจเย็น
เอามาขึ้นมา
ใจเย็น
เพื่อนขอบคุณนะคะ
ใจเย็นอยู่แล้วยาย
ยายขึ้นไม่ได้ครับยาย
เพื่อนมันขึ้นไม่ได้ก็ลงมาแทงมันหน่อย
ครับไปครับ
ได้ไหมเรียบร้อย
แล้ว
ครบนะ
ครบนะ
พี่ฮอตอยู่
ห้ามเลิกนะ
รถมันอาจจะผมร้อนนี่ก็ได้นะ
ไปกันหนกไปกันหนกยายไปกันหนกเลย
ไม่ไอหัวโล้น3 วันมึงเลือกสีผมรอเลย
เลือกสีผมโอ้โห
มันมีสีด้วย
อันนี้รวบตึงค่ะยายอันนี้รวบตึงอย่างเดียวรวบตึงเท่านั้น
โอ้ยรถมันหนักใครวะ
เดี๋ยวผมลงให้ไหมยาย
ยาย
ผมลงให้ไหม
แต่ว่ารถ
ลงให้ก็ได้
เพราะว่ารถมันหนักหน้านะยาย
หนักกูเหรอ
หน้าหนักยายอ่ะ
ธรรมดากู200 กว่าโลอ่ะ
โอ้โห
ใช้ได้จัดอ่ะ
ยายหาหมอไหม
หาแล้วหมอไล่ให้กูไปที่อื่น
ยายน่าอยู่ทีมผมนะเบิ้ลข้าวน่ะ
ยายคนเต็มร้านเลยเนี่ย
นี่เลยเอาไปลงไปก่อน
ไม่ได้โอ้โห
ไอ้เกลรอหน้าร้านเลยลูกรอสแกน
เต็มร้านเลยยาย
ใครไม่คนหัว
โอ้ติด
ก่อนเอา
ไอเกล
ไอ้เกลรอสแกนเลยลูก
นะป้า
สวัสดีลูก อุ้ยคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
เนี่ย
เอาสแกนเลยสแกนเลย
หัวเราเรียกอะไรหัวเราเรียกอะไร
ศูนย์ครับพี่ศูนย์ศูนย์
ขึ้นรถเลยรถแล้วขึ้นรถ
ขอหมวกอะค่ะ
ยายขอตังค์หน่อยครับยาย
เลิศเลิศพี่ไม่ยืนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูป
ขึ้นรถเลยลูก
ได้พี่เจนไปไหนอะ
มึงไม่ไปหัวโลนอ่ะเอา
ขอตังค์หน่อยครับยาย
ไม่มีคนทำข่าวเลยอ่ะ
ออกเองขอพี่มึงหนุน
ขอตังค์หน่อยพี่
นี่ไงหนูเป็นนักข่าวฝึกไง
เอาใครรถแล้วขึ้นรถเลยลูกเอาถ่ายรูปก่อนไอ้เกลถ่ายรูปก่อน
โกยนะโยม
2019พี่เจน
เขินจัง
โอ้ยแสบตาว่ะแม่งเอ้ย
พี่ผู้หญิงเขายังไม่โกนหัวเลย
พี่ออสขอตังค์หน่อยดิ
ขอตังค์หน่อยครับขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย
2019 เอ้ยไม่ใช่300พี่300เปลี่ยนไม่ได้
โอ้โหมันไม่
1273ครับ
ตังค์ไม่พอ
500 500ใครมี500ขอหน่อย
เองเล่นชนะไปชนะไฟ
1273 1273
กระเป๋าอะไรนะ
เห็นครบ15คน
เออยายจำได้
พี่หัวพี่เวลยัง
ค่ะ
จำได้จำได้
หัวพี่เวล
เนียนมากเลย
เออ
13
ผมทำไมผมดูเหมือนพะโล้อยู่คนเดียว
แอบเขินๆวะ
โอเค
เป็นพะโล้ต้มแบบต้มนานเลยนะแบบเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อ
3 2พูดพร้อมกัน
แคบ
ลูกชิ้น
คนพูดพร้อมกันนะ หัวโล้น
เฮียรถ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 
อย่าบับอย่าบับลูกน้องยังเด็กอยู่อย่าบับตอนนั้นน้องเอามาขึ้นมา
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวยายไปส่งแลนเขียวมาขึ้นมา
ไปหาหมดละ
ฮะ
ไปส่งไป
โฮเซนเพื่อน
ไปส่งอันนี้ต่อสิ
อยู่วายคือ
ร่างกายแล้วแบบ
โฮเซนอะไรมึงไอ้นี่ไอ้นี่มันไอ้นี่เลยเจ้าหลินนี่รถกูนี่โฮเซนอะไร
ฮัลโหลโฮเซนไปไหนกันไปโรงเรียนไหนเพื่อน
โฮเซนอะไรรถกูรถทั้งคันเต่าหลินเว้ยเต่าหลิน
เศร้าหลิน
ก่อนแน่ๆนะยายเข้า
ยายยายยายกลับที่เดิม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 
เอาไปส่งแลนนี่ไอ้แลนเขียวนี่
ไม่
รถอยู่นู่นยายรถอยู่บูมยายรถอยู่บูมยาย
คือพี่ไปเอาเขามาบางคนเขาไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำหรอ
ใช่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 
พูดตรงๆรู้ว่าต้องโล้นตอนที่เล่นไปแล้วด้วยซ้ำอ่ะ
มันเลวจริงๆเลย
คือรู้ว่าต้องโล้นตอนอยู่ในบูมแคร์เมื่อวานที่คุยกัน
อุบาทจริงๆเลยไอ้บากา
แม่ง
ตอนที่เข้าไปแล้วอ่ะ
มาหลอกเขาอ่ะ
แล้วมึงดูเขาผมยาวของเขามาทั้งชีวิต
ไม่ได้หลอกแค่บอกไปหมดเอง
คือพอผมโล้นพอผมรู้ว่าผมโล้นแบบไม่ตั้งใจผมก็เลยพา
แล้วมึง ลงทำไมโอ้ยกูขับรถอยู่มึงลงทำไม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวน้องมารับครับ
โอ้ย
รถอยู่กับน้องครับยาย
เอาเรื่องน้องมารับใช่ไหม
โอ้ลงป้ายนี้อ่ะลงป้ายนี้อ่ะลงป้ายนี้
อ๋ออยากลงป้ายนี้
ไปนู้นอายหนักกว่าเดิม
ลูกนี้กูน่าจะถอยไปเหยียบซ้ำซะ
แต่ช่วยด้วยนะ
รอบหน้าก็เอาคุณยายลงด้วยสิ
ไม่เป็นไรลูกนี่ยายเดี๋ยวยายลงตรงนี้เลยนี่
ไม่ตอนนั้นยายบอกผมยายเอายายเข้าไปเย็นสล็อตหน้าเอายายมาเย็นด้วยนะได้โล้นด้วย
ลงโอ้เบรกไม่อยู่เบรกอยู่รถเบรกไม่อยู่
เบรกยายเบรกยายเบรกเบรก
โอ้ใครให้คนแก่ขับรถเนาะ
ครับ
ไปสภาพกันเถอะ
ขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนับน้องมีเดลได้เดินนับได้เดินนะนับ
มันครูดาวเท่าไหร่อ่ะคุณยายมันครูดาวกี่วันหรอคะ
ดาว7 วันลูก
7 วันนะคะ
7 วันก็คือห้ามมีสตอรี่กับเขาน่ะแค่เฉพาะกลุ่มเขานะลูกแต่ว่ามีกับคนอื่นได้ไม่เป็นไร
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคลูกแล้วก็อย่าลืมให้น้องเจนเข้ามาแล้วรีบมาหายายนะลูกนะ
ได้เลยค่ะ
ดีมากเก่งมากไปเก็บไปเซลฟี่เมื่อกี่รูป
หนูหลายรูปเลยไม่เยี่ยม
เอาไปรอเอาไปรอเอาไปรอเก็บไว้รอ
หรอหัวรุ้นหัวรุ้นในรุ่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 น
ไอ้รุ่นไอ้รุ่น
ไอ้รุ่น
มันมาเหรอ
พบคนหัวโล้นจำนวนมากหน้าวูแมนวอณขณะนี้
ไม่เกี่ยวคะไม่เกี่ยว
ฮะ
มันอาจจะกระทบนิดนึงนะถ้าจะอันนั้นเราลองเปลี่ยนคำดูไหมคะ
ไม่แล้วรวบตึงไอ้เปา
อ๋อเอารวบตึงอ๋อใช่ใช่
ไม่พี่เปารวบตึงลูกเลือบรวบตึงไปหน่อยหัวเลยดึงไปข้างหลังเหมือนแมนจูอ่ะ ผมอยู่ข้างหลังน่ะ รวบแรงไปหน่อย
สงสัยจะตึงไปหน่อยนะใช้เจลวิกเข้าไปอีกมันก็เลยแบบว่า ตึงเลยทีนี้เอ้ยยายแต่เพราะว่า เปาก็
มันก็ไอ้เกลมันก็ดึกแล้วนะลูกทำไมพระอาทิตย์มันขึ้นหลายดวงจังวะ โอ้แสบตาว่ะ
จริงมืดทำไมพระอาทิตย์มันมีหลายดวงจัง
จริง นี่บุ้มแค่รวยจัดมีหลายล้าน บุ้มแค่คนรวยเลยมีหลายล้านปกติมีล้านเดียวทุกวันนี้มีหลายล้านหน่อยบุ้มแค่
จัด
รวยจัด
มีหลายล้าน
จะดรอปไหมอ่ะ
ช่วยกูด้วยเฮล
บูมแครวยจัดมีหลายล้าน
จริงลูกบุ๋มแครวยโอ้ย ถูกใจ ถูกใจคำคมถูกใจยายว่ะ รวยจัดปกติมีล้านเดียว คือไอ้เป๋าวันนี้มีหลายล้านหน่อย เอาไปล้านรวบถึง
เจอกันค่ะคุณยายเดี๋ยว
ได้ลูก
ค่ะ
ได้เลยลูกเจอกันลูก ไปเอาหาส่งติ้งมาให้ยายเพิ่มอีกนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวไปหาตีนแป๊บ
เอาเอ้ยเอาเลย
มาหาตีนต่อเลย เพื่อนกลับต่างประเทศเลยบ้างหรือว่ายังอยู่ที่นี่ต่อ ฮัลโหลหรือว่ากลับไปเล่น airdrop อ่ะ มันอยู่กันปะ ปวดฉี่อะปวดฉี่ เดี๋ยวมานะไปฉี่แป๊บไม่ไหวแล้ว
อ๋อเขาไปวอเดิมป้าเกล75